สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่กันมาอีกแล้วนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับสไตล์ พี พี วี นะครับหรือ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับที่เราเรียกกันนะครับ และเป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นเจ้าตลาดนั่นเองนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับหรือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับและมาในปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ และคันนี้นะครับได้สีขาวมุกนะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับภายในใหม่มากๆเลยนะครับพลาสติกอะไรต่างๆนะครับยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาก็สุดพิเศษจริงๆนะครับเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อสดไม่บวกแวตนะครับฟรีของแถมจัดเต็มนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลย เจ็ด ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับฟรีทุกขั้นดำเนินการเลยนะครับฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศแถมให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับและ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับก็สามารถซื้อรถได้ทุกจังหวัดเลยนะครับเพราะเรามีไฟแนนซ์นะครับบริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวนะครับกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าคันนี้นะครับสวยถูกใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะครับนี่เข้ามาเลยนะครับและนี่เลยนะครับด้านหน้านะครับโฉมนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับและไฟหน้านะครับนี่เป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นั่นเองนะครับเปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับและคันนี้นะครับเขายังได้นะครับเป็นสี ขาวมุกนั่นเองนะครับเป็นสียอดฮิตสียอดนิยมนะครับขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับและตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับ สี่ ด้วยนะครับโหใครหาอยู่ต้องไวเลยนะครับมาไวเป็นไวมากๆเลยนะครับสำหรับรถขับ สี่ นะครับและคันนี้นะครับอัปเกรดนะครับล้อแม็กเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ สิบแปด นะครับเป็นแม็กของนะครับตัวลีดเดอร์นั่นเองนะครับยังได้ยางใหม่นะครับนี่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตุ่มยางนะครับนี่ลึกๆคมๆนะครับยังใช้ต่อได้อีกยาวๆเลย และภายในซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่เคยลุยน้ำนะครับไม่มีสนิมนะครับและคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะครับนี่มีชายบันไดนะครับตามสเปคของรุ่นยกสูงเลยนะครับมือจับโครเมียมมีตัว Smart Entry Keyless ตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมทั้งหมดสี่บานนะครับและยังได้ในส่วนของกันรอยนะครับตรงข้อมือจับตรงนี้มาให้นะครับทั้งสี่บานเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเป็นรุ่นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนะครับเป็นโฉม Minor Change นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับดิสเบรกสี่ล้อเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับคาดท้ายนะครับเป็นโครเมียมคำว่า Fortuner นั่นเองนะครับมีกล้องมองหลังและนี่เลยนะครับเขาเป็นตัว Sigma โฟร์ นะครับหรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับฝาท้ายก็เปิดปิดได้ง่ายมากๆเพราะเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับสามารถสั่งการได้หลากหลายรูปแบบเลยจากฝาท้ายจากรีโมทหรือจากด้านในก็ได้นะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะโหกลิ่นใหม่นี้เตะจมูกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างนะครับด้านหลังกันก่อนเลยนี่ตะเข็บต่างๆนะครับนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่มีขันไม่มีขยับนะครับฝาเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวนะครับตรงนี้ของเรานะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะร้านเรานะครับจะคัดรถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับไม่มีประวัติเฉี่ยวชนนะครับหรืออุบัติเหตุแต่อย่างใดเลยนะครับและเรานี่ยังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ ห้าดี นะครับเป็นของเบิกใหม่นะครับอันนี้สั่งตัดนะครับเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่ให้ทุกคันเลยนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับภายในสีโทนดำนะครับตัดกับหนังสีน้ำตาลนะครับสวยหรูหรามากๆนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจ keyless นะครับเป็นรีโมทแบบนี้นะครับเป็นรุ่น push start เหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะครับนี่เสียงเครื่องเงียบๆมากเลยนะครับและภายในใหม่จริงนะครับสำหรับคันนี้นี่ม่านบังแดดนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับพลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับสำหรับนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นสีโทนดำนะครับตัดกับหนังสีน้ำตาลนะครับและจะตกแต่งนะครับเป็นคิ้วนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็น พลาสติกสีโทนดำนั่นเองนะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ และยังมีในส่วนของนี่ cool box มาให้ด้วยนะครับ มีโลโก้นะครับ Fortuner นะครับ มีเก๊ะเก็บของตรงนี้นะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับคันนี้นะครับจะได้หน้าจอ touch screen นะครับมาจากโรงงานนะครับ มีแผนที่นำทางนะครับ และยังมีออปชันนะครับ media ต่างๆนะครับ ก็รองรับมาถือว่ารอบคันเลยนะครับนี่มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อนะครับอ่า ซี ดี ดี วี ดี นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะครับ รองรับนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ นี่มีมาครบเลยนะครับ พร้อมใช้จริงๆนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับจะได้ระบบ Sigma โฟร์ นะครับ หรือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ โฟร์ wheel drive นั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกหมุนนะครับ นี่ เอช ทู นะครับ ก็คือขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ นี่ เอช โฟร์ ก็คือขับเคลื่อน สี่ ล้อบนท้องถนนนะครับ หรือเราติดลมติดโคลนนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ จะใช้แบบขับ สี่ แบบ slow ก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือกออปชันได้เลยนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะครับ ตกแต่งลายไม้มาสวยงามมากๆนะครับ มี Econ Mode Power Mode นะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลย และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียว มีวัดเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ จะได้พวงมาลัยหนัง multifunction มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้นะครับโตโยต้านะครับ มีปุ่มนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของนี่ cruise control นะครับ อันนี้เขาใส่มาเฉพาะรุ่น สองจุดสี่ ขับ สี่ นะครับ ตัว สองจุดสี่ ขับ สอง จะไม่ได้ระบบ cruise control นั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของเกียร์ Paddle Shift นะครับ บวกลบนะครับ change เกียร์ต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟหน้าก็เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้นะครับ ด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop หรืออ่าเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของอ่าเปิดปิดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่โตโยต้านะครับเขาจะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นกระเป๋าหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่คู่มือการใช้งานต่างๆ ระบบนำทางต่างๆนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ และสำหรับ Toyota นะครับเขาจะไม่มี book service แล้วนั่นเองนะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ เขาจะเป็นแค่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยนะครับ และใบเสร็จเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่จริงๆนะครับ เป็นเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะแน่นตึงมากๆเลยนะครับ และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ ห้า ดี ให้รอบคันเลยนะครับ พรมเดิมก็มีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแถมให้นะครับไป สอง ชุดแบบนี้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับเขายังมีในส่วนของนี่ปลั๊กสำหรับชาร์จแบตนะครับ เป็นเหมือนนะครับปลั๊กไฟบ้านแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเสียบชาร์จแบตตรงนี้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของนี่ power outlet ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ และระบบแอร์นะครับสำหรับ Fortuner นะครับ แอร์เย็นมากๆเลยนะครับ นี่เราสามารถสั่งการนะครับ เพิ่มนะครับความแรงพัดลมนะครับ ปิดเปิดการทำงานจากตรงนี้ได้นะครับ เหลือ หรือเลือกเป็นโหมดออโต้จากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับฝ้าเพดานนะครับสะอาดมากๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับโครงสร้างด้านหน้าและโปรโมชั่นราคาพิเศษกันด้านหน้ารถเลยครับและสำหรับโครงสร้างด้านหน้ารถนะครับบอดี้เดิมๆนะครับแก้มสองฝั่งซ้ายขวาฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีขยับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบรูกลมๆเม็ดอาร์คนะครับต้องกลมๆแบบนี้เลยนะครับนี่สติกเกอร์นะครับการกระแทกนะครับจากศูนย์ยังอยู่เลยนะครับนี่แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับสติกเกอร์นี้อยู่ทุกจุดเลยนะครับคานด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ Fortuner นะครับเขาจะเปิดโล่งแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวอักษรนะครับ อาร์ เอช แอล เอช นะครับแผ่นเพจประจำรถนะครับนี่ระบุเลขตัวเครื่องเลขตัวถังจากตรงนี้เลยนะครับอ่าสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับเครื่องยนต์อันนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับสังเกตได้เลยว่าเครื่องเดินเงียบนะครับไม่มีสั่นไม่มีกระตุกนะครับใสสะอาดไม่มีคราบสนิมนะครับหรือของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมพามารีวิวภายนอกภายในโครงสร้างรอบคันของคันนี้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งและเป็นรุ่น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ หรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับต้องบอกว่าในตลาดนะครับหายากมากๆนะครับส่วนใหญ่จะได้มาเป็นนะครับรุ่นท็อปขับสองนั่นเองนะครับหรือ สองจุดสี่ ขับสองนั่นเองนะครับและใครที่หาอยู่ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดนะครับรุ่นนี้นะครับมีจำนวนจำกัดแน่นอนนะครับและได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับเป็นรุ่นท็อปขับสี่ด้วยนะครับราคาก็สุดพิเศษจริงๆนะครับเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับประหยัดไปแล้วกว่า ห้าหก แสนเลยนะครับจากราคาป้ายแดงนี่ล้านห้ากว่าๆเลยนะครับวันนี้นะครับราคาลดลงค่อนข้างเยอะด้วยนะครับและสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อสดไม่บวกแวตนะครับของแถมจัดเต็มซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวของแถมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับสูงสุดไปเจ็ดปีเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของแถมนะครับจัดเต็มเช่นเคยนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับก็ง่ายมากๆนะครับลูกค้าสามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือโทรเข้ามานะครับเรามีแอดมินบริการนะครับตลอดเลยนะครับสามารถติดต่อหรือทักเข้ามาปรึกษานะครับกันได้ตลอดนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูคันจริงนะครับคันนี้ที่หน้าร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับติดกับโลตัสไทรน้อยนี่เองนะครับหาง่ายมากๆนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับโปรโมชั่นของแถมก็จัดเต็มนะครับได้รถสวยด้วยนะครับและก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับเราทำการล้างขัดเคลือบสีนะครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ